คนติดตามดู ขอยกลูกต่าง ไปแดงผ้าหวานสีผ้า ยามาผู้บุดีมาให้เสวย มาเสวยแล้วก็ ย่านว่าเหม็นขี้เหม็นเหนียวสร้างมางัวควายมาอยู่อาศัยบนนี้ก็สิขอเชิญให้ยับให้ย้ายออกจากบนนี้เด้อ ไปหนาอย่าว่ายั่งมาหลังว่าลูกหลานบ่บอกบ่กล่าวบ่แม่นเด้อนี่ลูกหลานขอบอกขอกล่าวแล้วเด้อนี่
เอ๊ะโชคเอ้ย
สาธุเด้
สวัสดีค่ะแม่แม่คะ
อบาดนี้หากินว่าอยากเด้อนี่
วันนี้มายินดีกับน้องอ่าคุณยายทองเงินกับ น้องไอด้านะคะเขายกเสาเอกเสาโทได้บ้านแล้วเนาะ มาเป็นกำลังใจให้เขาค่ะพาน้องนำโชคมาอีกเอาโชคเอาชัยมาให้กับควานลินอีกนะคะวันนี้
ความเจ็บยาได้ความไข้ยามี
<laughs> น้องนำโชคนะคะ
เงินคิดทองในทอง
เอาโชคมาให้ควานลินอีกเนาะ
คิดเงินเงินไหลทองน่องทองไหลมาพยาธิโรค
แม่แม่ก็อยู่นู่นเลยนะคะแม่แม่อยู่นู่นเลยนะคะ คุณแม่คะ <laughs> อ่า
ไหลไปหนาจะว่ายั่งมาหลังว่าลูกหลานบ่บอกบ่กล่าวบ่แม่นเด้อนี่ลูกหลานขอบอกขอกล่าวแล้วนี่
อ่ามาอยู่ตรงนี้แต่น้องนำโชคโชคมาอยู่นี่โชค
มาเอ้ย
นี่นะคะ พิธีพิธียกอาบ้านให้น้องไอด้าเนาะนะคะ อาจารย์เขากำลังทำพิธีนะคะแม่แม่คะ
กินเหล้าก่อนมีหยังก่อนกินน้ำหวานแม่ธรณีบ่กินเหล้าตัว
ไอปะติงว่า อืมอันนี้เอาน้อง นำโชคมาอีกนะคะ น้องนำชูน้องไม่น้องน้องนำโพน้องไม่สบายเออจุบเน่เลยหนูไอ อ่าวันนี้เอาพระเอกรูปหล่อนะคะ มาเป็นเกียรติให้กับ
ผู้บ่เย็น
ให้กับน้องไอด้า
ยายมี
อ่าอ่าหลานน้อยนะคะ
จากแม่ธรณีแล้วก็ผู้เพิ่นรักษา
เอาโชคเอาชัยมาให้น้องไอด้านะคะ วันนี้น้องนำโชคนะคะ แม่แม่เขา
เสวยน้ำอ้อยได้ก็มาเชิญดูนี่
ครับผม
เชิญเลย
ยินดีด้วยครับ พี่ไอด้าครับ ยินดีด้วยครับผม <laughs> ยินดีด้วยนะคะหลานน้อยนะคะ นี่คุณตาคุณคุณตา อ่านตานุยท่านก็มาเป็นเกียรติให้ด้วยนะคะ พี่น้องชาวช้างก็ สามัคคีกันดีเนาะ เป็นกำลังใจให้น้องไอด้านะคะ ยินดีกับน้องไอด้าด้วยนะคะ ควานลินนะคะ วันนี้ก็ อ่าน้องเขาได้ยกเสาเอกเสาโทขึ้นวันนี้นะคะ จะทำบ้านให้น้อง ไอด้าอยู่ คุณแม่ทองเงินอยู่เนาะ
เชิญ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 
เราพี่น้องก็ยินดี
เอาผู้ใดเอาไปก็ได้ทั้งไหน
เออ
นี่นี่เอาไปไว้บนกกก
เอ๊ะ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 ดูโชคดูโชค
ปราสาทเลย
เชิญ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 
เออไอ้จีตังทุก บนแน่ไอ้บนแน่อัตคัดแน่บนแน่ไอ้กลองเจียงกลอง กลองมาเจียง
มังโก มังเอาตัดก็ได้ว่าเนี่ยเนาะ
ไอ้จีกัวให้ให้
ตัดตัดตัดก็ได้ว่าเนี่ย
เต้เราดูเอ๊ะหนู ลาแบบลงจีซอยเนื้อ
อันนี้น้องนำโชคมาอีกนะคะแม่แม่คะ อ่า นำโชคนำชัยให้กับน้องไอด้าพี่ไอด้านะคะยินดีกับพี่ไอด้าคุณยาย
ดูตัวตาลอสักชู เออจีทางเน่เน่เออ
อาทองเงินด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะก็หลายท่านเหลือเกินผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่
ดูจีทาง จะลองจีเดิน
นะคะ ก็พิธีเอาง่ายๆเอาเนาะแม่แม่เนาะ
ตอนนี้จีป่วยให้บนแน่เชาะ
ง่ายก็จะหากินง่ายเนาะ นะคะ
ทางปองทางปองทางปอง
เป็นกำลังใจให้กับน้องนะคะ วันนี้
มามานี่ตัว
ก็ได้บ้านใหม่
เออก็เด้อก็จะแบ่งห้าบาทห้าบาทที
อ่าแล้วก็
คุยแล้วคุยแล้ว
อ่าส่วนลักกี้กับ นานาไอไอดาคน
ครับ ลักกี้น้องไอด้าอยู่ฝั่งนี้
เอออยู่ข้างล่างอันนี้น้องนำโชคนะคะ น้องนำโชคมา <laughs> ขึ้นมาบนบ้านเลยมาเหยียบบ้านให้เขาด้วยนะคะ น้องนำโชคนะคะ แต่งตัวรูปหล่อเลยวันนี้นะคะ คุณตาแต่งตัวเรียบรูปหล่อให้น้องนำโชคเลยนะคะแม่แม่คะ อ่าถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้น้อง อ่านำโชคด้วยนะคะ แต่งตัวรูปหล่อเลยนะคะอ่าก็ทางนี้ก็เป็น อ่า ลักกี้นะคะ ลักกี้ไหนไอด้าอยู่ไหนพ่อควาน
ไอด้าอยู่นู้นแหละครับมีที่เชือกใหญ่มิดเลยบางมิดเลย
โอ้ <laughs> มิดเลย พ่อควานบอกว่าบางบางมิดเลยโอ้ยลักกี้เอ้ยลักกี้ทำไมหลับๆอย่างนั้นพากันยืนหลับๆอย่างนั้นดีใจมากเลยนะคะ ดูนาง ดูนางยืนหลับนะคะ บ้านอยู่ข้างบนนะคะ มัดน้องไว้ตรงนี้นะคะ เอ่อมาเป็นกำลังใจให้คุณยาย ทองเงินกับน้องไอด้านะคะ น้องอ่านำโชคนะคะ น้องนำโชควันนี้นะคะ มาเป็นกำลังใจให้คุณตาด้วยนะคะ คุณตาด้วยนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แม่แม่คะ
เจ้าอีกนะครับ
อ่า อ่าก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ